พ่อใหญ่ชวนไปทางไหนล่ะ
อ่าแม่นหยัง
เอา
เอา
ไม่บ่ทันได้เตรียมตัวบ่เดี๋ยวนี้
เอาแต่งตัวอีหยังให้เนี่ย
เอา
เอา
ก็ไปงานศพพุ่นล่ะตัวเนาะ
เออ เจ้าบ่ฮู้ข่าวซะบ่
บ่เลี้ยวข่าวอีหยัง
โอ้ย
แต่พ่อเพิ่นพากันแต่งตัวเนาะโอ้สิไปงานศพ
เออ เออ
งานศพผู้ใด
โอ้ยหลานพ่อใหญ่ลิ้นนั่นแหม
โอ้หลานเฮา
เออ
เอาคือบ่ข่อยคือบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าว
โอ้ยแม่ล่ะก็อยู่แต่ทงแต่ทาเนาะ
เฮ้ยมานั่งคุยกันก่อนสิกินน้ำกินในก่อน
นำไปหาอยู่เฮือนเพิ่นว่าอยู่พี่
เป้าอยู่บ่สิไปเดี๋ยวนี้บ่
ห้วยก็สิไปหั่นตัวนั้นมันสิกันบ่ายเลยเด้นี่
โอ้ยบ่ได้ไปนำหมู่เด้อกัน สุจ้าหาแล่นไปนี่เนาะ
เอา
โอ้ยแล้วบ่มีผู้บอกผู้กล่าว
อุตส่าห์มาชวนได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ โอ้งานศพ
เออ
อันนี้ล่ะอันข่อยอันจักเว้าอยู่ อันยามสิไปการไปงานสิชวนข่อยไปไสหั่น บอกข่อยล่วงหน้าซะก่อนสองมื้อสามมื้อมันไปบ่ได้ข่อยอันยากหลายเวียกหลาย
โอ้ย โอ้ย เอาเจ้าบ่ไปมันสิคือบ่
แม่น
อันนี้ก็หลานคักๆเนาะพ่อแม่มันก็สิว่าคือบ่เห็นหน้าเห็นตาอีกล่ะ
ก็สิว่าป้าว่าทิมกับเจ้าอีกแล้วพ่อ
อืม
เอ้ยก็ว่าอยู่ดอกกันมันก็
ใหญ่
พี่น้องเนาะอันนั้นก็ทางอาเนาะ
อืม
ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่ามันคือบ่บอกล่วงหน้านะเขาว่าเพราะว่าข่อยบ่ฮู้ล่วงหน้าน่ะข่อยไปบ่ได้เพราะข่อยคนผู้เดียวเนาะแล่หน้าแล่หลังอยู่กับมึงเต็มงานอยู่
โอ้ย เจ้าก็เว้าเป็นบ้าเนาะงาน อันนี้มันบ่แม่นงานที่ว่าบอกมากล่าวล่วงหน้าได้เด้
เออ
แล้วบ่เห็นว่างานแต่งงานบวชก็ยังว่า ใส่ซองใส่หยังก็ฮู้ล่วงหน้าสองมื้อสามมื้ออันเนาะเขาจะสิจัดตารางงานได้
โอ้ย อันนี้มันการเป็นการตายมันบ่ฮู้เด้ว่าสิตายมื้อใด ได้ข่าวก็ไปรถตัวเนาะ
อืม
อุ้ย หาเว้า
มันก็แม่นอ๋อก็ก็ว่าจังซั่นล่ะแต่ว่า ข่อยเป็นงานหลาย
เอา
อันคันบ่เขาฮู้แล้วนะข่อยไปบ่ได้บอกง่ายๆ
โอ้ยเจ้าก็เลยเนาะ
จะแม่น จักเพิ่นยากอีหยังเนาะ
เออ
เออ
เอาก็งานก็ติดงานเลี้ยงก็ยังว่า
โอ
ข่อย้
ย
คนผู้เดียว
เลี้ยงอีหยังก็คือบ่ได้ยินข่าวว่าเขาผู้ใดจัดงานเลี้ยงคือบ่ชวนแต่ข่อยซั่น
เอ้ยมีซุมื้อได้งานเลี้ยงข่อยหั่น
แม่น เอา
เอาแสดงว่าอันไปกินเลี้ยงซุมื้อตัวซั่น
เออ
โอ้ยถ้ามีงานเลี้ยงงานนั่นฉลองคือบ่เอิ้นตุข่อยแน่เนาะ
แม่นคือบ่เอิ้นหมู่หนูแน่
โอ้เอิ้นที่ได้พี่บ้ามันเป็นการกินเหล้าเมายาเนาะ
เอา
อ้าวงานเลี้ยงจังได๋บ่มีเหล้ามียา
เออ
โอ้ยงานเลี้ยงควายนี่แหม
งานเลี้ยงควาย
เออ มันจะกินเหล้ากินยาได้หรอนี่
โอ้ยกระสมพ่อบ่เอิ้นเนาะ
โอ้ยก็บ่ว่ายากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะอันนี้รถยากงานเลี้ยง <laughs> เลี้ยง
โอ้ยก็เอิ้นซับวัยรุ่น
เจ้าก็ได้
เอออยู่เฮือนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เต็มอยู่อันออกมาหน้ากับมันยาก
เออ
คนผู้เดียวมันป่าบ่ได้แต่ได้ความหมายหั่นน่ะเออมันไปบ่ได้
โอ้ย
ไปดำข้างดำเข้าอะไรอยู่ดอกมันจะไปข้างขึ้นมันไปบ่ได้
เออ
อืม
ก็ว่าสั้นแน่เอา
ไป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 เอาข้าวเคาะมาไปน้ำกันนี่
ง่วง
โอ้ยไผสิเมืองให้เนาะ
แต่ว่ากันเห็นมองงานผู้ใดอันเขาเจ้าไป อยู่ในบ้านเอาบุญนั่น
อืม
ผูกควายไว้ทงกลับไปรถตายโคโลหั่นแหม
เออแม่นอยู่พ่อใหญ่
โอ้ยมันมีหลายแนวเด้งัวควายมันบ่แม่นว่าสิปล่อยไว้เนาะเออมันต้องมีผู้เมือง
อืม
โอ
มันก็แม่นอ้ยู่ดอกสัตว์
เออเลี้ยงควายหั่นมันต้องมีผู้ใดเมืองเด้ออันนี้ลูกหลานก็บ่มีเฮ็ดจังได๋ซั่น
เอาจังซี่บ่ซั่น
อ่า
อันมื้อส่งสการจึงให้เราไปเนาะ
เออมื้อใดเขาสิโทรหาเขาดอกมื้อใดส่งสการเขาจังสิไปจะเข้า
เออกะสันตุกข่อยสิบอกแล้วดอก
เออยากกับตัวเนาะโอ้ยคนผู้เดียว
เจ้ายากอยู่ เออ อันบ่ใส่ฝากบ่ซอง
เอ
เออซองก็สิออนไลน์ไปเอาดอก
เออ
สแกน
แต่ว่ามันยากหยังที่เสนอ
เฮ้ยบ่มีงานศพ
อยากงานเลี้ยงควายวันนี้แหม
นั่นน่ะ บอกเขาแล้วว่าคอยติดงานเลี้ยง
เออ งานเลี้ยงยากงานเลี้ยง
ง่ายหลาย โอ้ยมันคือหกคือเหี้ยแถวไม่ไรนี่ มาหลายแท้ นี่น่ะ ปวกกินเบิด โอ้ยไม่ดีๆก็ได้ เพิ่ข้าวเดียวก็ กินแล้วปวกนี่ โอ้ โอ้ ไม่อย่างนั้น โอ้แมงเงาใหญ่ โอ้โหเกือบไม่ตายกูนั่น ได้ล่ะ โอ้ แมงเงาใหญ่ เกือบมันตอดกูนั่น ภาษาอีเห็น ยันเล่นกันน่ะ เนี่ย เสือกมัดไว้ ไอ้ล่ะอีเฮียนน่ะ เฮียนไอ้เฮียน
จ้า
มาเอานี่ไปเรียนลูกมา
เอายังจ้า
โอ้ยเขาไงได้แม่เงาไงเนี่ยเอาไปแก้เรียนเด้อ
จ้าเอ้ามันสิบ่ตอดล่ะบ่
ไอ้ตอดจังไดพ่อใหญ่เอาเนี่ยตอดมันออกแล้วมาตอดดอกคุณไปเรียนทางคุณเด้อแก้เรียนไป
เออ จ้า จ้า
แม่เงาไงโอ้ มาอยู่น้ำไม้น้ำไหลนี่แหละ
พญา อันนี้มันตอดแล้ว
เอ้า ไอ้หยังล่ะ
แม่นี่มันตอดแล้ว
เอ้าตอดจังไหนเดี๋ยวกูเอาแนวตอดมันออกมาแห้งแล้วไหม ไอ้หยังนี่ล่ะ
ไอ้พ่อยายมันเกิดด้วยนะ
โอ้มันตอด
จ้า
เอามันมองไหนมันตอดเพราะไงออกแล้วแนวตอดมันหั่น
ก็อันนี้งอมันน่ะนะจ้า
ยังงอ
จ้า
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยมันบ่แม่นแนวตอดแนวงอๆมันหั่นอันแนวตอดมันกล้ามมันนี่เพราะไงออกแล้วใช่ล่ะ
ปวด
ว่านั่นบ่
จ้า
โอ้ยมันบ่แม่นแนวตอดอ่ะงอๆมันนี่ มันเพราะไงสิเฮ็ดได้มั้งอ่ะเนี่ยนี่มันแม่นแนวตอดได้ เออมึงเด้อเอาเนี่ยกี่มึงตอดดากกูมึงด้วยนี่ ว้า โอ้ยหามึงไอ้ตอดดากกูอีหลี
อ้าวแม่นอีหยังอีกล่ะบาทที่นี่
ปากปาก
ฮะ
เงาตอด
แม่หยังตอด
มีเงาตอดคุณยาย
โอ้ยเป็นบ้าบ่จังไปเอาแม่เงามาเล่นบาทนี่
โอ้ยข่อยเอาแนวตอดมันออกแล้วเขามันยังไงมาตอดได้ก็ยัง
โอ้ ย เจ้ากะใจแม่นเป็นไปทั่วเนาะจังไดจังเอาแม่เงามาให้หลานเล่นโอ้ย
เอา ข่อยเอาออกแล้วก็ยังว่าแนวตอดมันหั่น
โอ้ยแนวตอดมันจังไดบ่แม่นหางมันพุ่นบ่ตอด
เอากล้ามมันบ่แม่นบ่
โอ้ยเป็นบ้าหลายอันนั้นมันกล้ามมันมันบ่แม่นหมองตอด
ไม่แม่นซั่นบ่
โอ้ยกะใจแม่นบ่จักหยังเนาะไล่มันอยู่ก้นมันพุ่นจ้อหมองตอดนั่น
โอ้อันงอๆหั่น
เออ
สร้างว่าแต่เท่านั้น
โอ้ยโอ้ย ใจแม่นเท่าย้อนเกิดโดนทื่อๆเนาะ โอ้ยอย่าให้หล่ะมามามา
อย่าไปละเอ้ย
ใจยาให้
พอไงก็ปวดคือกันนั่นละ เอามาท่าก้นให้ได้เด้ออย่ามองหัน